สวัสดีครับ เหยียบมาแล้วนะครับ จะซ่อมนะครับ
สักพักแล้วก็
แอร์ MITSUBISHI ELECTRIC ครับมีปัญหาพัดลมดังนะครับ ก่อนนี้ดังกว่านี้นะ มาล้างไปก็ยังดัง เป็นเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนช่างมาล้างไฟ Mitsubishi MS GL 13 VF-P1 นะ เนี่ยอาการเขา ลมดังฟู่ๆนะไม่มีฝุ่นนะ ต้องดูว่าเป็นที่ถอดมอเตอร์นะ อาการเหมือนมอเตอร์มีปัญหา ต้องรื้อด่วน เป็นมอเตอร์ธรรมดาหรือมอเตอร์อินเวอร์เตอร์ แกะดูแล้วครับดูสายนะครับแกะฝาครอบ มอเตอร์ในเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นรุ่น5สายนะ ใช่ไหมเอ่ย ใช่มอเตอร์สายที่นี่ไม่น่าใช่ สวิตช์ on ไฟเข้ามอเตอร์อินเวอร์เตอร์นะ ไม่น่ารอดมอเตอร์อาการนี้ น่าจะไม่ค่อยติดเบรกเกอร์ ดูบอร์ดแกะดูบอร์ดทีกัน บางทีก็เสียทั้งบอร์ดทั้งมอเตอร์นะครับพร้อมกันเลย แกะดูเบอร์มอเตอร์นะ RC 0J40-EF นะครับ สาย ถอดมอเตอร์ออกมาดูถอดแผงออกนะครับ ถอดออกยากไหมบางที เป็นสนิมไม่ออกต้องตัดออกนะครับ การถอดข้อต่อ สายไฟกัน L N แล้วก็ control นะ ถ่ายไว้นะกันเหนียว เป็นสนิม ขันมาให้ออก นะขันไม่ออกนะเดี๋ยวเช็ค มอเตอร์กัน โอเคครับตอนนี้แกะบอร์ดมาดูด้วย นี่ครับ จิ้งจกตาย4ตัว โอ้โห บ้านสวนใจเงี้ยครับ
อืม
เดี๋ยวต้องลองซ่อมบอร์ดดูก่อนนะล้างแล้วก็ ลายวงจรนะครับนี่อ๋อไฟตัวนี้ spark ตัวนี้เป็น ไฟบวกกับไฟลบนะครับ อันนี้บวกฝั่งนี้ลบฝั่งนี้เนาะนี่ ลบ กาวฝั่งนี้ spark นะขั้วลบ อาการเหมือนมอเตอร์เสียนะครับเดี๋ยวต้องลองซ่อมดูก่อน เดี๋ยวลองซ่อมดูก่อนนะครับลุง
ครับผม
รอบกัน
มันเข้ามาแล้วจับไม่ได้อะ
โอเคครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดเมนบอร์ดดูก่อนนะครับรอดไม่รอด ว่ากันอีกทีนะครับ ล้างแล้วเป็นแล้วนะจะมีขารีเลย์ขานี้นะฮะ หลุดอยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ จะเป็นขาว่างหรือเปล่า ลายปินไม่ได้ใช้งาน ขา spark นะครับ ขาขั้วลบนะเดี๋ยววัดดูไมโครอีกทีนะ82ไมโคร410โวลต์ เดี๋ยวดูเบอร์ AC กัน switching เบอร์อะไรนะ เผื่อใครต้องใช้นะครับเดี๋ยว เบอร์ SK5N N5 N2 IC นะครับ IC ภาค switching นะ วัด capa ดูก่อนครับไมโครแห้งไหมนะครับ กันเหนียว ขึ้นยากเลย จิ้มไม่ค่อยโดนอีกนะ ครับ 81.9 นะครับล็อกไว้นะครับ โอเคเป็น2ไมโครนั่นแหละ โอเค ของไม่แห้งนะครับ เดี๋ยวประกอบลองดูทีนะครับ รอดไม่รอด ล้างเมนบอร์ดก็เหมือนเดิมนะครับ ต้องวัดดูไฟเลย ไฟปกติไหมนะครับ ตั้งสีวัดนะครับ สีดำจิ้มไปสีแดงบวกไฟ300 307 309นะครับ สวิงนิดหน่อยนะครับ สีขาว VCC 15 โวลต์นะ 14.7 ก็นิ่งนะครับ สีเหลือง เดี๋ยวนี้ปรับ speed แล้ว 3.7 3.4 ตัวนี้ไม่นิ่งนะ แล้วก็ feedback หรือเปล่านะสีน้ำเงิน ตัวนี้ก็นิ่ง ตัวนี้เหลืองเป็นพันหรือเปล่า น่าจะมีปัญหามอเตอร์นะ มันใช้มานานนะ ต้องเสนอราคาลูกค้าดูก่อนนะ บางทีก็อาจจะบอร์ดมีปัญหาด้วย ขอไล่ดูทีกัน ก้ำกึ่งนะ แต่มอเตอร์ก็ใช้มาหลายปีแล้วเบรกเกอร์ไม่เคยปิดนะ เสียงก็เบาลงกว่าเดิมอยู่ กำลังฟู่ฟู่อยู่ เราดูเช็คขา ไฟ